ต่อมลูกหมากเป็นต่อมเล็กๆ แต่มีบทบาทสำคัญในชีวิตของผู้ชายทุกคน ต่อมลูกหมากโตเป็นปัญหาทั่วไปในผู้ชายเมื่อคุณอายุมากขึ้น แต่ชายหนุ่มบางคนก็ประสบปัญหาต่อมลูกหมากเช่นกัน แล้วจะจัดการอย่างไร นี่คือวิธีแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพในการจัดการอย่างเป็นธรรมชาติเพื่อลดอาการเนื่องจากต่อมลูกหมากโต การรับประทานอาหารบางอย่างที่คุณต้องควบคุม คุณควรกินอาหารต่อไปนี้ในระดับปานกลางเท่านั้น อาหารจำพวกเนื้อแดงไข่ผลิตภัณฑ์ไดอารี่ได้แก่นมชีสเนยนมเปรี้ยวควรควบคุมการกินเนื้อแดงอย่างแน่นอน อาหารเหล่านี้อาจเพิ่มขนาดของต่อมลูกหมากและทำให้ระคายเคืองเมื่อคุณพยายามปัสสาวะ และจะส่งผลต่อชีวิตทางเพศของคุณ อาหารที่ดีต่อต่อมลูกหมากได้แก่มะเขือเทศต้มหรือซุปมะเขือเทศเมล็ดฟักทองบรอกโคลีกะหล่ำปลีคะน้ากะหล่ำดอกและเบอร์รี่อย่างสตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่นั้นดีต่อต่อมลูกหมากถั่วต่างๆ เช่นอัลมอนด์วอลนัทเฮเซลนัทมีประโยชน์ต่อต่อมลูกหมากถั่วส่วนใหญ่มีสังกะสีสังกะสีมีความสำคัญมากสำหรับต่อมลูกหมากที่แข็งแรง ปลาอย่างปลาแซลมอนปลาซาดีน และปลาแมคเคอเรลนั้นอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 โอเมก้า 3 จะช่วยให้ร่างกายลดการอักเสบดังนั้นจึงเป็นการดีที่จะจัดการกับการอักเสบในต่อมลูกหมาก ลดการใช้แอลกอฮอล์เกลือและอาหารรสจัด อาหารเหล่านี้จะเพิ่มการระคายเคืองที่ต่อมลูกหมาก มีชีวิตที่มีสุขภาพดี หากคุณคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ โปรดแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆ กดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องของฉันสำหรับวิดีโอใหม่ ขอบคุณที่รับชั่วโมง